เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลังโดนยิง
กำลังยิงต่อสู้
กำลังกินลูกตะกัว
ใช้ก๊าซพิษแล้ว
กำลังพวกฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ
น็อกศัตรูนั่นแล้ว
พบเป้าหมายทดลอง
อันตรายการหมอใกล้
กำลัง reload
กำลัง reload
ลุยแล้วนะ
กำลังวางกับดักก๊าซ
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
อย่าเพิ่งใส่ฉันในรายชื่อผู้เสียชีวิต
ศัตรูนั่นถูกต่อยร่วงแล้ว
ขอบคุณคอยระวังได้อยู่
ไม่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 กำลัง reload ทีมอยู่ กำลังชาร์จเกราะ
กำลังถูกยิงใส่
อยู่กับที่รักษาตัวอยู่
มี Flatline ตรงนี้กำลังโดนยิง
กำลังโดนยิง
กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้
สังหารศัตรูไปหนึ่งราย
มี Phoenix Kit ตรงนี้
กำลังโดนยิงช่วยฉันด้วย ฉันต้องการการรักษากำลังกำลังโดนยิง
กำลังปล่อยควัน
ล่าได้สวยคอมพาเดรในทีมนั้นแล้ว มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
มันคือผู้ควบคุมความตายมันไม่ได้ควบคุมฉัน
มีคนอื่นมาศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลังวางกับดักกำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง
น็อกเป้า
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
ลุยแล้วนะ
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป ช่วยฉันด้วย
ระเบิดเธอไหม
คำเตือนวง safe zone กำลังขยาย Care package กำลังส่งมา
กำลังคว้างอัพสตาร์
มีแค่แพ็กเกจกำลังมาเพิ่มมีลูกตะกัว เจอศัตรู กำลัง reload
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการทดลองกันเลย
กำลังโดนยิง
กำลังส่งมา
ตรงนี้เลเวลสาม
กำลัง
รางวัลใน care package นั่นอาจเป็นตัวแปรตัดสิน
กำลัง reload
เกราะกำลังชาร์จ
กำลัง reload โอ้ไม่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 พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
โจมตี กำลังโดนยิง
ด้วยพร้อมแล้ว
ปัว
การมอง กำลังถูกยิงใส่ กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
คำเตือนวง safe zone กำลังขยาย
ฉันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกซุ่มโจมตีถูกซุ่มโจมตีมีอีกทีมอยู่ กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
กำลังโดนยิง
รางวัลใน care package นั่น ทีมที่สองกำลังดักใส่เรา
เอาไปลูกที่สองกำลังโดนยิง <laughs> กำลังยิงระเบิดควัน
นั่นมันเจ๋งไปเลย ได้เวลาไปแล้ว
Reload
กำลังเรียก ultimate พร้อมแล้ว กำลังกดปุ่มดีดตัว ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว กำลัง reload
กำลังรี
พวกเขาทิ้งเหลือแค่นั้นเหรอ การ
กำลังโดนยิง
เรา กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
โจมตีมีอีกทีมอยู่ ยิง มาสำรวจแถวนี้กันเถอะ กำลัง reload
กำลังโดนยิงอีกทีกำลังโจมตีเรา กำลังชาร์จเกราะของฉัน ตุ้งเราไปอีกรายแล้ว
กำลังโดนยิง
ทำตัวนั่นถูกต่อยร่วงแล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลังโดนยิง กำลังโดนยิงหมอที่นี่
กำลังโดนยิง อ๋อฉันถูก